วตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโส ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะสัทธาโส ติภ วันตุเต
ญาติโยม พระทั่วไปแล้วก็ญาติโยม ไม่ต้องโยมยืนยืนยืน
ครับลำดับโอกาสนี้ ได้รับความกรุณา จากพระเดชพระคุณพระวิจิตรธรรมนิเทศรองเจ้าคณะจังหวัดชุมพรได้ให้เกียรติมาเป็นประธานพิธี ลำดับนี้ก็ขอกราบนิมนต์หลวงพ่อพระเดชพระคุณ ได้กล่าวสัมโมทนียกถา ให้กับบรรดาญาติโยมได้รับฟังเป็นลำดับต่อไปกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
ครับทางด้านโน้นเสร็จพิธีแล้วนะครับหน้า
ขอ
ใจ
โอกาส
ฉลองเป็นที่
หลวงพ่อพระครูอินทธรรมวงศ์ เจ้าคณะอำเภอคีรีรัตน์จังหวัดสุราษฎร์ธานี และบรรดาพระเถรานุเถระ ทุกรูป ขอเจริญพรบรรดาญาติโยมทั้งหลาย
ปิยวัฒนาราม
ที่ได้มาร่วม
ผู้อำนวยการ
ในการประกอบพิธีบำเพ็ญบุญฉลอง
น้องที่
พระพุทธธรรมใจ
นี้นะครับ
ซึ่งเป็นพระพุทธที่ พี่น้องประชาชนคนผู้ศรัทธา ได้สร้างไว้ณวัดต่างๆทั่วประเทศ จังหวัดชุมพรก็มีอยู่หลายวัด ซึ่งเราก็มีความเชื่อมั่น ในฐานะที่เป็นคนนับถือพุทธศาสนา ก็แปลว่า ในความเชื่อมั่นมีสองประการ หมายถึงว่า
ครับคุณหน่อยขอ
เราขอก็ได้
แสดงด้วยนะครับ
เราไหว้ท่านว่าขอก็ได้ไหว้ก็รับ
มีหนอนใช่ไหม
ทีนี้การเพราะเราไม่ได้ขอภายใต้เงื่อนไข